ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2567 นั่นเองตรงกับวันพุธนะครับ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ต่ายเองแหมของขวัญปีนี้ถือว่าชุดใหญ่เลยนะครับสำหรับ ฟ้าประทานมาให้ <laughs> เรื่องยอดขายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใครเกิดวันนี้นะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆ แล้วก็ว่าคนที่เกิดเดือนสิงหาทุกคนนะครับ ก็รวยๆเฮงๆเช่นเดียวกันไป วันนี้เดี๋ยวเราไปดู MU-X ตัว Elegant สีเทาไอเกอร์สีเทาใหม่ซึ่งสวยมากๆสีนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมี MU-X ที่เขาแต่งชุดเต็มเต็ม 20 ชิ้นเดี๋ยวค่อยดูวันพรุ่งนี้วันนี้ไปดูตัว Elegant ก่อนไป ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยนะครับ เจ้าตัว MU-X ที่เราเห็นนะจะเป็นเจ้าตัวเกรด Elegant มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 นะครับ แต่คันนี้เป็นเจ้าตัวเครื่องยนต์ 1.9 ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 1,419,000 บาท ได้ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟ daylight ไฟส่องสว่างนะครับ อยู่ชุดโครมเดียวกันทั้งหมดเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ออกแบบให้มีความสปอร์ตลงตัวเฉพาะเจ้าตัว MU-X เท่านั้นนี่ แล้วก็สีที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีใหม่เป็นสีเทาไอเกอร์นะครับ สีนี้ออกค่อนข้างสว่างเลย จะเป็นลักษณะเหมือนกับสีชานมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ ราคา 1,419,000 บาท เราจะได้อะไรจากเขากันบ้างนะครับ เรื่องความปลอดภัยเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับที่สายตาเนี่ยเขามีด้านหน้าให้ 4 จุด ด้านหลังให้ 4 จุดนั่นเอง แล้วก็ตัวเบรก ABS มีมาให้ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน มีมาให้ครบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการดีไซน์ด้านข้างเจ้าตัว MU-X คันนี้ จะได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาจากโรงงาน เป็นยางบริดจสโตนนะครับ เบอร์ยางที่ถูกจับคู่เอามาใช้นะครับ ก็จะเป็น 265 60 18 นั่นเอง โดยหน้ายางเนี่ยจะอยู่ที่ 265 หน้ากว้างแม็กจะอยู่ที่ 7.5 นั่นเอง ตัวสีแม็กนะครับก็จะออกเป็นสีเงินแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวระบบเบรกนะครับที่เป็นดิสเบรกนะแล้วก็จะมีตัว ABS ให้ด้วยนี่ จานเบรกเนี่ยถือว่า ออกแบบให้มีความใหญ่มากๆ การสะเทือนด้านหน้านะครับก็จะเป็นคอยสปริงนะครับอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริง เสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สบันไดข้างมีมาให้ ส่วนการสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นเจ้าตัว Five Link Suspension นั่นเอง มีตัวคอยสปริงแล้วก็ตัวเหล็กกันโคลงมาให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ถือว่าโอ้โห ทำมาดีมากๆ ราวแหลกหลังคานะครับ มีมาให้นี่ 1,419,000 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลย ส่วนด้านข้างประตูนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวสวิตช์ที่สามารถกดเปิดประตูได้โดยที่กุญแจนะครับอยู่ห่างจากประตูไม่เกิน 80 เซนติเมตร สังเกตดูเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างที่อยู่ด้านหน้าเราก็เห็น แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างกระจกมองข้างเราก็เห็นเช่นเดียวกัน ชุดขอบกระจกนะครับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดขออนุญาตชี้นี่ไฟท้ายสวยมากๆเลย คุ้มค่านะครับสำหรับเจ้าตัว Elegant คันนี้ 1,419,000 บาท ตัวด้านท้ายของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟท้ายที่มีการดีไซน์มาใหม่ มีคาดเอวมาให้ชุดไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็น LED ไฟท้ายก็จะเป็น LED เช่นเดียวกัน สปอยเลอร์ตรงหลังคามีมาให้เสาอากาศเป็นแบบ shark fin ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้เช่นเดียวกันโหราคานี้ถือว่าคุ้มมาก ไล่ฟ้าด้านหลังมีมาให้นะครับ โลโก้ Isuzu มีขนาดที่เล็กลงสัญลักษณ์ mux เป็นโครเมียม อันนี้ก็คือจะเป็นภายนอกโดยรวมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารและก็เครื่องยนต์ว่าเป็นเครื่องยนต์รุ่นไหนกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มดูภายในเราจะไล่ตั้งแต่ด้านท้ายขึ้นไปเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเปิดประตูเจ้าตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เปิดด้วยเซ็นเซอร์ก็ได้ หรือจะเปิดกดเอาก็ได้นะครับ ตัวประตูเนี่ยสามารถล็อกได้นะว่าเราจะให้เขาเปิดได้สูงสุดระดับไหน อันนี้คือระดับสูงสุดนะครับ ถ้าเราอยากให้เขา เตี้ยกว่านี้เนาะเหมือนถ้าเอาคนตัวเตี้ยเอาพูดตรงๆอะนะครับ ก็สามารถกดค้างให้เขาล็อกไว้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านในเวลาที่เราเปิดมาเราก็จะพบแบบนี้ช่องว่างตรงนี้นะครับ บริเวณเนี้ยเราสามารถเอากระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระวางได้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นกล่องอเนกประสงค์ แวบนี่เก็บของได้ <laughs> ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ตัวสายรัดนะครับ ไม่ใช่จุดยึดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวามีมาให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมาให้ซ้ายขวาเช่นเดียวกัน ตัวจุดยึดสัมภาระของเขา ไฟส่องสว่างมาให้ที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้นะครับ ตัวเบาะก็จะลักษณะก็คือเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นพรมสีดำนั่นเอง เบาะสามารถพับได้นะ แบบนี้ เดี๋ยวไปต่ายให้ดู เนี่ย นี่สามารถพับได้แบบนี้ แล้วก็ถ้าเราต้องการดึงมาไว้คืนก็ดึงแบบนี้ได้เลย นี่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารแผงประตูของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาล เดินด้ายด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะครับทุกคน เมื่อวานเราดู RS เขาจะเดินด้ายด้วยสีเขียวมะนาว สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black นะครับ ที่เปิดประตูก็จะเป็นสีโครเมียมหรูหรามากๆ ลำโพงนะครับ ให้มาสูงสุดถึง 8 ตัวรวม tweeter ด้วย ชุดบันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยนี่ แล้วก็เหยียบบันไดข้าง มือจับตรงเสากลางนะครับ มือจับมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ 8 จุดด้วยกันสำหรับเจ้าตัว Elegant แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างเลยแหละที่นั่งตอนที่ 2 สามารถปรับเอนได้นะครับ สามารถพับได้ มีเจ้าตัวชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น USB-C มาให้ เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีด้านหลังอยู่ 2 จุดนั่นเอง ช่องใส่เอกสารนะครับ มีมาให้ แล้วก็ที่แขวนกระเป๋าเป็นกระเป๋าของสุภาพสตรีนะครับ มีมาให้เช่นเดียวกัน รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 4 กิโลกรัม ตัววัสดุของเบาะเองเนี่ยครับด้านหน้านะครับ แล้วก็แถวตรงกลางที่เรากำลังถ่ายตอนนี้ จะเป็นเบาะ Coolmax นะครับ ลดการสะสมความร้อนเป็นเบาะหนังเนาะ เดินด้วยด้ายสีน้ำตาลนั่นเอง นี่มีการเจาะรูระบายอากาศให้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ มั่นใจได้เลยว่าเวลาเดินทางไปกับตัว Isuzu Mu X นะครับ เดินทางปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายแน่นอน โอ้กว้างมากๆอ่ะเวลาที่ต้องการนะครับ เข้าไปภายในห้องโดยสารด้านหลังก็อย่างที่พี่ต่ายเคยทำให้ดูหลายคลิปแล้วแบบนี้นะครับนี่ เบาะสีน้ำตาลสวยนะน้ำตาลอ่อนลูกค้าอยากได้นะครับ ก็จะมีที่นั่งนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้อีก 2 ท่าน มีเข็มขัดนิรภัย 3 จุดให้ทั้ง 2 ที่นั่งเลยนะครับ นั่งได้สะดวกสบายเนี่ยดูกว้างขวางพี่ต่ายให้ดูช้าๆอ่ะ ช้าพอไหมนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีให้ ตัวแอร์นะครับจะอยู่ด้านบนหลังคาของเขานะผ้าบุหลังคาจะมาในโทนสีเทานะครับ ไฟส่องสว่างก็จะมีมาให้ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเอง อันนี้คอยแพลนกล้องอย่างช้าๆทุกคนจะได้ไม่ตาลาย น่าใช้นะครับเวลาที่เราจะเอาไว้คืนเนาะก็แบบนี้แค่นั้นเอง ภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้านะครับ ก็ตัวนี้ เราดูไปแล้วแหละก็จะเหมือนกันนะครับ สวิตช์ควบคุมไฟฟ้าดำเปียอัพสีดำ Piano Black นะครับ สามารถกดกระจกพับไฟฟ้าได้เดี๋ยวพี่ต่ายทำให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตทำให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ ปรับกระจกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ย เบาะของฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ ออกแบบให้มีความสปอร์ตมากๆนะ นั่งได้สบาย นั่งได้กระชับ จะมีเจ้าตัวปีกด้านข้างนะครับ ขนาดใหญ่ที่ คอยโอบกระชับสรีระของเราอยู่นะครับนี่ น่านั่งมากๆ แล้วก็ฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยเขาจะสามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึง 8 ทิศทางนะครับ ฝั่งของตัวผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวสวิตช์ที่เราไว้ปรับเบาะนะครับ ทุกคนเลื่อนเข้าเลื่อนออก เบาะนี่คุ้มนุ่มนะครับ นุ่มมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัว พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ หุ้มด้วยหนังนะ เดี๋ยวไปแตะให้ดู เป็นแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังมี cruise control ให้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยจะมีให้ปรับระดับขึ้นลงนะครับ เอาเข้าเอาออก หน้าจอ MID ตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่ถึง 7 นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้า เขาจะมีการบุนุ่มด้วยหนังมาให้ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานั่นเอง ตัวหน้าจอนะครับ หลาย ๆ ท่านสงสัยว่าหน้าจอเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้ Elegant หน้าจอ 9 นิ้วนะครับ รองรับสมาร์ทโฟนนะครับ Android Auto Apple CarPlay มีกล้องมองหลังพร้อมกับเส้นกะระยะมาให้นี่ เปิดฝาท้ายไว้เห็นถึงท้องฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายแยกขวานะครับ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้เนาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องใส่ตัว หัวแปลงเอานะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มี Revtronic ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Revtronic นะ ไม่มีฟังก์ชันที่สามารถเปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เหมือนตัว Ultimate แล้วก็ตัว RS นะครับ กุญแจเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ มาพร้อม Immobilizer เวลาสตาร์ทเราก็กดสตาร์ทเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทแบบนี้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์เขาบ้าง อันนี้ไม่ขออนุญาตตัดนะครับ ทำไมถึงไม่ตัดขี้เกียจครับ <laughs> ก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ย โอ้ เห็นไหม หม้อเผาไหม้นะครับ ใหญ่มากๆเลยตัวนี้เป็นตัวหม้อ DPF นะครับ ไว้เผาไหม้เขม่านั่นเอง ก็เวลาที่ catalytic นะครับเขากรองเต็มเขาก็จะส่งเข้าไปด้านล่างนะครับ เพื่อเผาไหม้เขม่าแล้วก็ค่อยปล่อยออกสู่อากาศข้างนอก อันนี้จะมีเฉพาะเครื่องยูโร 5 ไม่ต้องเติม AdBlue นะครับยูโร 5 ของ Isuzu ลูกค้าใช้ได้ตามปกติเลย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นขนาด 1,900 ซีซี 150 แรงม้านะครับ โอ้โห ถือว่าสวยมาก ๆ เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว m ิ X Elegant สีเทาไอเกอร์ 1,419,000 บาท อ่ะ ส่งท้ายขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ